เวลาเรานี่เป็นไทม์ไลน์ที่ใช่ นะคะ ใครเชื่อว่าเป็นของคุณ อัลลันโตเน นี่นี่นี่โปยังซุง อาปิยานีนันติยันตุฮัมพยายาจานานาสุ เอพิเปยันเดเรเรนาโซจานซูสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ค่ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเอง ให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดีนะ วันนี้มาดูสถานการณ์ความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ กรุบกรุบสวยๆนะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นค่าครูรักอีกหนึ่งช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ค่ะ ช่องนั้นช่องแห่งการสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเองเห็นคุณค่าตนเอง สร้างคุณค่าให้กับตนเอง พัฒนาตนเอง พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาความคิดยกระดับพลังงานค่ะ ติดสตั๊กอยู่ตรงช่วงไหนค่ะ อยากเยียวยา ทุกปมวิโหตนเองให้สำเร็จเดินอยู่บนเส้นทางไหนก็ตามรู้ภารกิจตนเองยังไม่รู้ ค้นหาตัวตนค่ะ พัฒนาศิลปะการสื่อสารพัฒนาตนเองในทุกเรื่องนะคะ ก็ทัก ID Line มาได้เลยค่ะ รับโค้ชส่วนตัวลงกลุ่มคลาสคอร์สสอนบรรยาย แล้วก็สอนเปิดไพ่เชิงจิตวิญญาณด้วยหลากหลายแบบหลากหลายอย่างเลยนะคะ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวโค้ชจะมาบอกเพิ่มเติมนะ ไปชม playlist ที่ช่องนั้นได้ เอาละค่ะ มาดูสถานการณ์ความรักในช่วงนี้กันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรบ้าง Four of Cup Four of Cup มาขึ้นกับ The Star เคยเจ็บเคยผิดหวังเคยเจ็บหนักมาแล้วเนาะ แต่ครั้งนี้มันจะดี แล้วไงต่อไพ่อยู่ๆก็เปิดมาเยอะมาก คนที่หวงแหน คนที่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเป็นใคร คนที่รู้ ว่าจะเยียวยากันละกัน คนที่อย่างไรก็กลับมา เคยทั้งมีประเด็น ต่อกันอะ ฟังและใช้วิจารณญาณนะคะ ชมแล้วก็ไปไตร่ตรอง ไปปรับตรงกับตนเองยังไง คนที่เคย มีบาดแผลในใจเจ็บหนัก แล้วคนที่เราเคย สร้างแผลในใจให้แก่กันบ้าง โดยรู้ตัวโดยไม่รู้ตัวโดยสถานการณ์พาไปค่ะ แต่จะมาเป็นคนเนี้ย เป็นสิบถ้วยให้เราเป็นครอบครัวให้กับเรานั่นเอง คนที่รอคอย แล้วเมื่อเรารักตนเองมากเราเป็นคนที่น่ารักค่ะ มันก็จะคุ้มค่าแก่การรอคอย Queen of Swords เด็ดเดี่ยวทั้งคู่เลยมาแล้วค่ะ ไพ่ใบสุดท้าย เป็น Knight of Swords เราตึงกว่าเขาเหรอเนี่ย เอามาขยายใบต่อกันค่ะ มันระหกระเหินค่ะที่ผ่านมาหนักหน่วงพอสมควรเลยทั้งคุณและเขา อ่ะ The World ตกมานะคะ คนที่ผ่านการติดต่อสื่อสารออนไลน์กันใช่ แล้ว Justice เกิดขึ้น คนที่ เยียวยาตนเองสำเร็จแล้ว ทั้งคู่ ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ10 ดาบไม่มีอะไรมากกว่า10 ดาบแล้ว จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะ เดทเกิดขึ้น อู้ ความสัมพันธ์นี้จะได้รับการเริ่มต้นใหม่ The Magician คุณทำได้คุณเอาอยู่ สุดยอดทั้งคู่เลยอะค่ะ เขาให้โค้ชอ่านยาวๆนะ ผ่านการพัฒนาตนเอง มาแล้ว มีพลังงานที่พร้อม The Moon The Emperor โค้ชอยากอ่านตามไพ่แบบเป๊ะๆแต่ว่า สร้างความแน่ใจให้กับโค้ชก่อนว่าคืออะไร ถูกต้องละ ในใจโค้ชถามว่า มันคือเส้นทางของ Twin Flame หรือเปล่า ขอให้ไพ่ยืนยันในใจเมื่อกี้โค้ชพูด และ Two of Cups เกิดขึ้นค่ะ งงในเรื่องนี้ สามารถไป search ชมในช่องโค้ชปัดวรินพัฒน์ได้หรือ search ทางอื่นได้ค่ะ ได้รับการเฉลิมฉลองขอการันตีด้วยค่ะ เส้นทางที่แสนยาวนานผ่านทุกความเจ็บปวดทุกประเด็น The Chariot ทุกการเยียวยา Dark Night of the Soul ค่ะ Justice เกิดขึ้นสีดาบเกิดขึ้น ทุกอย่างแล้วก็ไม่หยุดยั้งเราก็ยังพัฒนาตนเองทำหน้าที่ของตนเองให้ดี เป็นคนที่น่ารัก Queen of Cups รักตนเองเห็นคุณค่าตนเองเดินอยู่เส้นทางนี้ ใช่แหละ ขออีก2ใบ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางความรักแบบ Twin Flame เนื้อคู่ Highly Soulmate จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ที่ติด stuck มานานค่ะ จะได้เริ่มต้น สวยงามมาก เอาล่ะ หลังจากนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะ แต่ถ้าร่วมแรงร่วมมือกลับมาจริงด้วย ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันจะผ่านไปได้ด้วยดี ปัวปัวค่ะ ปรับสมดุลให้กับตนเองให้ได้จากที่ไม่ค่อยได้สื่อสารกันนะ จะได้สื่อสารกันมากยิ่งขึ้นค่ะ King of Wands Knight of Pentacles Queen of Wands อ่ะ The Wheel of Fortune ใช่เลยค่ะ มันถึงเวลาแล้วนี่เป็นไทม์ไลน์ที่ใช่นะคะ ใครเชื่อว่าเป็นของคุณ ใครรับ energy นี้ก็น้อมรับคำทำนายค่ะ ท่านจะรู้เองว่าคลิปนี้เป็นของท่านหรือไม่ แล้วมันถึงเวลาแล้วจริงๆใช่ไหม อีกใบเป็น The Sun ค่ะ จงมีความสุขมากๆในทุกเส้นทางที่เลือกค่ะ ใครที่ work อยู่ก็ขอให้มีความสุขอยู่ใน stage ไหนนะคะ เป็นแบบไหนอยู่ค่ะ ก็ขอให้มีคำตอบแล้วผ่านไปได้ด้วยดี แต่ความมโนไปคิดว่าคนนู้นคนนี้คือคู่เราต้องใช่แน่เลยรู้สึกแบบนั้นไม่ได้นะ มันต้องรู้สึกทั้งคู่ ต้องรู้สึกทั้งกันและกัน โดยเฉพาะใครที่รู้ตัวอยู่ในเส้นทางของ Twin Flame ค่ะ คู่แท้ คู่แฝดทางจิตวิญญาณ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ ต้องรู้สึกเหมือนกันทั้งคู่ ไม่ใช่เรามโนคนเดียวแล้วไปยัดเยียดไปบังคับให้อีกคนหนึ่งต้องใช่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องรู้กันทั้งคู่ค่ะ ฝึกจิตทำสมาธินะคะ ยกระดับพลังงาน ยกระดับจิตวิญญาณค่ะ เรื่อยๆ พัฒนาเรื่อยๆ อยู่ในสมาธินะคะ ท่านจะเป็นผู้ที่มีสติและมีปัญญา แล้วก็จะปรับสมดุลทุกอย่างได้ และความรักอย่างไร้เงื่อนไขค่ะ ช่วยเราได้ทุกเรื่องจริงๆ ตอนนี้ใครที่ติด stuck อยู่ใน stage ไหนนะคะทำ trick แบบที่โค้ชบอกแล้วก็คลิกไปดูค่ะ ที่ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์เดี๋ยวโค้ชจะ add วิดีโอนี้นะคะ ลงที่คลิปนี้ด้วย ขอมีความสุขมากๆ อีกรอบค่ะ พูดอีกย้ำอีก แล้วก็ส่งความสุขส่งความรักให้กับทุกท่านเรื่อยๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ